สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเพจขอนำเสนอ แกงอีลอกไทยภูเขียว มื้อนี้แอดมินเพจได้มีโอกาสเดินทางไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ขึ้นไปทาง สายเหนือบ้านกุลล้อบ้านบุงบ้านเหล่า บ้านโนนทอง บ้านบุงสิบสี่นะครับแต่บ่ได้ถึงบ้านแกงดอกเข้าไปบ้านโนนหนองไห้ ที่ไปสวนตาแล ช่วงนี้ก็เข้ากลางเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นการฤดูการทำนา แอดมินเพจกาคิดฮอดตาแลก็เลยสิไปยามเราจักน้อยนะครับเพราะว่า ไปยามใดเราเอาของฝากมาให้ขึ้นรถขนขึ้นมาบ่ว่าสิเป็นบักส้มโอ บ่ว่าสิเป็น ที่เราปลูกนะครับไปยามใดได้ยามนั้นตาแลใจดี สมัยก่อนตาแลเคยเป็นพรานป่าอยู่ภูคิง ออกล่าสัตว์นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเลิกแล้วสิบปีกว่าปีแล้วก็เลยมาหันมาปลูกผัก พอเพียงบ่ว่าสิเป็นบักขามยักษ์บักมี แล้วก็ดูแลในเรื่องของดอกกระเจียวบัก แตงไทยส้มโอเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์หากินพอเพียงวิถีชีวิตอาแลดีใจหลายเก็บผักอีลอกมาให้แอดมินเพจแอดมินเพจกะเฮ็ดบ่เป็นก็เลยถามสูตรจากย่านะครับก็เลยลองมาเฮ็ดเบิง ปอกผักอีลอกแล้วก็มาต้มสองน้ำ ถามสูตรคุณย่าแล้วบ่มีอีหยังหลายครับมีพริกมีกระเทียมมีหอมนะครับเครื่องประกอบผู้ใดอยากใส่หยังก็ได้ใส่ชะอมก็ได้ใส่ผักอีตูก็ได้ ใส่เห็ดก็ได้เห็ดหยังก็ได้ครับเก็บอันหยังมาได้ก็ใส่อันนั้นอันนี้คือเห็ดคางหมูยำกุ้มกุ้มคือจังวุ่นนี่ล่ะครับ ที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานางนะครับแอดมินเพจไปเก็บมาจากข้างฮั้วแล้วก็ปลาล่าปลากระเดิดนะครับส่วนประกอบก็มีทอนี่ล่ะครับใส่หน่อไม้สดก็ได้ใส่เห็ดเอียงก็ได้แต่แล้วแต่ว่าผู้ใดมักใส่หมูก็ได้ใส่หมูสามสั้นบ่ใส่ก็ได้ถ้าบ่มีเงินซื้อ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาคั้นน้ำยานางนะครับคั้นขุ่นๆนะครับตั้งไฟฮ้อนๆเทน้ำยานางลงไป แล้วก็ที่ตามด้วย ผักอีลอกที่ต้มสองน้ำ เพื่อให้ความคั้นมันออกไป ต้มใส่น้ำยานางจากสามสิบนาทีก่อนอื่นแอดมินเพจก็สิมาโขลกเครื่องมันบ่มีอีหยังหลายดอกครับมีพริกจากสิบเม็ดมีกระเทียมจากห้ากีบมี หอมแดงจากห้าหัวนะครับโขลกแล้วครับใส่เกลือลงไป โขลก บ่ต้องละเอียดหลายโขลกพอหยาบนี่ล่ะครับโขลกไปเรื่อยๆ ตำดีๆนะครับตำบ่ดีกระเด็นเข้าดอนเข้าตาได้ครับฟงล่างน้ำบ่ทันนะครับตำอย่าทำแห้งหลาย ตำค่อยๆตำค่อยๆเฮ็ดนะครับ ก่อนอื่นแอดมินเพจก็สิมาเติมถ่านเข้าเตานะครับเพราะว่าต้มอีลอกไว้สองน้ำไฟมันสิมอด ที่นี่แอดมินเพจกาเลยมาเติมถ่านให้ไฟลุกจักน้อยเพื่อจะต้มผักอีลอกต่อใส่น้ำยานางนะครับ ต้มไปจากสิบยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้อีลอกมันเปื่อยแห้งเปื่อยทอใดแห้งแซ่บแล้วก็เอาเครื่องที่โขกพริกหอมกระเทียม ใส่ลงไป จะได้ต้มให้มันเข้าเครื่องดีๆกัน มีอิหยังกะใส่อันนั้นล่ะครับ แอดมินเพจเลยจะต้องใส่บักแข้งเก็บมาจากสวนตาแล ใส่หมูลงไปเพื่อได้อรรถรสแอดชอบกินหมูบ่ใส่กะบ่เป็นหยังนะครับ ทีนี้กะเติมปลาร้าปลากระเดิดลงไปนะครับ แล้วกะคนยั่ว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 ให้เนื้อปลาร้ามันลงไปเข้าเครื่องกับผักอีลอกนะครับ ทีนี้แอดมินเพจก็ได้เฮ็ดคางหมูมาใส่นะครับ ตัวนี้โตชูโรงเลย ตัวอร่อยแซ่บยำกรุบกรุบ คั่วน้ำปลาร้าให้มันออกรสชาติดีๆให้มันเหลือแต่ก้างแล้วก็เอาก้างไปจิ้มคนให้มันเข้ากันดีๆ จักหน่อยมันก็สิสุก บัดทีนี้ก็สิตบท้ายด้วยผักขะ และก็ผักอีตู ใบแมงลัก แล้วก็ชะอมคือภาษาไทยของมัน ใส่ลงไปเพื่อความนัวให้มันมีรสชาติ ถ้าใส่อันใดอันหนึ่งก็ได้ ใส่ถ้ามีบ่มีกะใส่แต่ชะอม ถ้าบ่มีก็ใส่แต่ผักอีตูเติมน้ำปลาลงไปตบท้ายเพื่อความหอมละมุนละไมของแกงอีลอก ที่ขาดบ่ได้เลยกะคือผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผู้ใดบ่เคยกินลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่ง